สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฟชั่น
บันลือโล
โลกรายการที่จะไปเจาะลึกเรื่องแฟชั่นของเราศิลปินค่ะ
ก วันนี้อย่างที่บอกกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราบอกไว้ว่าเรามีภารกิจสำหรับแกล้ง
ครับ
ใช่แล้วสำหรับทั้งพี่รุธพี่พลอยแล้วก็พี่โอ๊ตจ้ะ
หนุ่มๆทั้งสามท่าน ใช่แล้ว
ครับ
เราว่ามาเปิดซองกันไหมคุณพี่
จ้ะ
อ่า
โอ๊ยโอ๊ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยมือไวมือไว
นิสัยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายผู้ชายชอบลวนลามทางสายตาฉันรู้สึกว่าฉันแบบไม่ปลอดภัย
โอ้ยตายแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนฮะบิวฮะลวนลามกับรังเกียจมีเส้นแบ่งนิดเดียวนะฮะ
ตลอดเวอะ ค่ะพี่
มันมีเส้นแบ่งนิดเดียวจริงๆนะ
เฮ้ยรักเลยอ่ะ
บางทีมันอาจจะเฮ้ยเราอาจจะไม่รู้สึกหรือเปล่า
พี่พี่
ครับ
ไม่หล่ออย่าพูดกับหนู
อ๋อ
เอาซิเอาซิ
เอาเปิดเปิดดีกว่าเปิด
ภารกิจของเราคือ ให้พี่รุจของเรา makeover หญิงแย้ให้เป็น J-Rock ค่ะ
อ่า
น้องพูดเลยว่าการเป็น J-Rock ของพี่หญิงแย้นั้น
ครับ
เออ
ไม่ work พี่เพราะพี่มาสายแบ๊ว
อ้าว ทำไมอ่ะ
ค่ะ
อ๋อใส่แบล
หนูว่าพี่ต้องแบบ
เป็นสาวร็อกอย่างนี้เหรอ
เอา J ออกไป
อ่า
เออ
ให้กลายเป็นสาวร็อกค่ะ
อ่า
โอเค
อ่าภารกิจเราได้มาแล้ว
แล้วมัน
ค่ะ
ครับ
เราต้องรบกวน
ครับ
พี่รุจสุดหล่อของเรานี้แหละค่ะว่าจะพาสาวแย้เนี่ยไปเปลี่ยนให้เป็นสาวร็อกได้ยังไงที่ไหนดีคะพี่
ครับผม อืม ผมว่าเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องของการแต่งตัวเป็นร็อกเนี่ยผมว่า
ได้
อาจจะผมอาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเป็นร้านร้านที่คลุมโทนหน่อย
ครับ
อ่า
คือเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
ออกในโทนดำหน่อยแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่เป็นประจำอยู่แล้ว
อ่า
ผมเลือกแชปครับผม
อ๋อ
โอ้
นี
ยเห็น่ภาพเห็นภาพมา
ถูกต้อง
อ๋อร้าน ซี พี เอส Chap
อ่านึกถึงหน้าพี่ตูนเอาไว้ครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ซี พี เอส
เย
เย้
Chap
้
ซึ่งร้านนี้นะคะเสื้อผ้าต่างๆก็เป็นสไตล์ของพี่รุจเลยค่ะก็เลยอยากจะให้พี่รุจได้เล่าถึงสไตล์การแต่งตัวของพี่รุจให้พวกเราฟังหน่อยนะคะ
ครับ เออ ครับ ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีโทนสีแบบตรงกับเรา
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่แต่งตัวแบบสีคุมโทนสีดำๆเข้มๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็กางเกงยีนเนี่ยคือขึ้นชื่อเลยเพราะว่าอย่างพรีเซนเตอร์เขาเนี่ยนะฮะอย่างอย่างพี่ตูนเนี่ยก็เป็นไอดอลเราอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
นี
ครับก็จะเป็นแบบกางเกงเดฟสีดำอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ผ้ามันก็จะค่อนข้างที่จะใส่สบายคือ
่ เด
ค่ะ
ดูเป็นเดฟจริงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใส่ลำบากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
อ่า
ว่าจะเป็นแบบไหนกัน
อ่าอ่าไปดูกันดีกว่าว่าพี่แย้ของเราจะเป็น
เข้าไปเลยดีกว่า ครับ เชิญ
ค่ะ
อย่างไร
เลยครับ
อ่ะถือห่างให้หน่อยมาดูกันอย่างแรกรองทงรองเท้า
เอาละเรามาดูครับ ก็จริงๆรองเท้าเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเลือกเป็นชิ้นสุดท้ายนะ
อ่าฮะ
เออแต่ไม่ได้
<laughs> คือถ้าเป็นผมเนี่ยปกติผมเวลาผมแต่งตัวรองเท้าผมจะเป็น
ต้องใส่แบบนี้เหรอคะ
จะไม่เน้นร็อกจะชอบสีแต่ว่าในเมื่อวันนี้เรามีโจทย์เป็นร็อก
ค่ะ ค่ะ
ร็อก
ค่ะ
เราก็ควรต้องให้มันเป็นร็อกหน่อย
เออ
ใช่
ทีนี้เนี่ย จากรองเท้าที่ดูกันสามคู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผม
โทนดำมาก
ผมชอบคู่นี้สุดเลยอ่ะมันก็ดูเป็นร็อกดีแต่ว่าถ้าหากว่าใส่กับเดฟอันนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่าครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองต้องต้องลองดู
เพราะว่าจริงๆแล้วพี่รุจจะให้แยใส่เดฟ
เราหาเสื้อกันดีกว่า
ได้ค่ะ หาให้แยนะคะ
นี่นี่โอเคไหมนี่โอเคไหมเออเป็นเสื้อดำ
เฮ้ยรอก็อันเนี้ย
ก็จะมีอยู่สองตัวนี้ที่สีดำเนอะอ่ะโชว์โชว์หน่อยดีกว่าแต่ผมว่า
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้
นะผมผมว่าร็อกเนี่ยมันมันแต่มันสามารถติดแดงได้นะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
เออมันจะเป็นแบบมันจะดูแบบรุนแรงขึ้นมานิดนึงเทสหน่อยทีฮะ
ผมเห็นเสื้อตัวนี้พูดถึงแบบ
ได้ค่ะ
อ่ะ
อ่าได้
ก็ดูโอเคนะ
โอเคอยู
ครับดูปากน่ากลั่วดีครับผม
สบายมากครับ
งานดีงานปากงานดิ้นอ่า
งานปาก
ใช่ค่ะ
งานปากจ้ะ
อ่ะถ้างั้นเลือกเสื้อตัวนี้แล้วกัน
โอเค
โอเค
ครับ
ได้
มาผมถือให้ครับผมถือให้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมสองคนถือให้อ่ะคุณไว้ถือฮะ
ดูกางเกงดีดูกางเกงหน่อย
เก่ง เออ นี่ขาดขาดดี
เอาตัวนี้ดีกว่า
อ่ะ
นี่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 ขาดขาด
นี่ค่ะ
เออแจ็คเก็ตไง
ถัดมา
แจ็คเก็ต
ความเป็นร็อกมันอยู่ที่แจ็คเก็ตครับผม
อ่าเฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยฮะแจ็คเก็ตตัวนี้สวยฮะ
เออตัวนี้สวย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 
ใช
เหมาะกับ่หนูมาก
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ใส่ไม่ได้มั้งครับผมว่าอันนี้ไซส์
ใส่ได้ป่าวะ
S นะครับไซส์ S
หนูก็ตัวเล็กพี่บอบบางด้วย
นี่ S ครับ S นะครับถ้าหากว่า บิวใส่เนี่ยอาจจะต้องฉีก
ไม่ซื้อสองตัว
อ๋อมาประกอบกัน
ซื้อสองตัว
แล้วเย็บรวมกัน
เออนะฮะดูดูโอเคไหมโอ
เออ
ล็อกมาก
เคไหมแน่ฮะโอ
โอ้ยอย่างนี้
อ่า
เคไหมครับ
แปลว่าเราก็ต้องเลือกรองเท้าแล้วก็อ c เซสซอรี่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเสื้อผ้ามาเต็มแล้วอะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีก
มาเต็มแล้วครับ
อ่ะโอเคนั้น
บ้าง
รองเท้าแตะเลยฮะดีที่สุดเลยครับ
กลับ
เฮ้ย
เอาไม่เอาเหรอ
ล็อกล็อกมันต้องรองเท้า
โอเคโอเค
รองเท้าเมื่อกี้ไงอ่าที่เดิน
รองเท้าพวกอ่า
งั้น
ดูอยู่
อ่า
พูดนี้
ไม่รู้
รองเท้า
ค่ะ
มันมันใส่ได้ไหมอะถ้ายัดเข้าไปได้ก็เอากันนี้ครับแต่ถ้าไม่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ดู
ได้ก็เอาคู่นี้ดีกว่าเออนี่ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
มีสองคู่นี้ที่เลือกไว้
เดี๋ยวหาแว่นหาแว่นอีก
เออสวยมากพอพอเปลี่ยน
เออโอเค
โอ้วะ
เปลี่ยนเออเออดีดีดี
โอเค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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
โอเค
ต้องมีจังหวะถอด
อ่า
เออแน
เออ่ หมวกไหมหมวกไหม
หมวกด้วยมามามา
อ่าหมวก
ล็อกปะ
ก็
ก็ได้อยู่นะมีงานโซ่โซ่
ก็ได้อยู่นะ
แต่ถ้าอันเนี้ยล็อกหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าอันเนี้ยน่าร็อกอ่ะ
ทอง
ขอบคุณมากครับผมเป๋าอยู่ไหนอะเป๋าอยู่ไหน
ค่ะเออนี่นี่นี่อันนี้นี่
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักแบบนี้น่ารักเราชอบ
เอออันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
ใช่
ครบไหมครบไหม
โทษนะครับทำไมไม่เห็นแต่แรกเลยครับทำไมคุณไม่เคยแนะนำผมเลยฮะ
มันดู มันดูมุบมับอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็ดูเข้ากับชุดนี้เหมือนกันนะ
มันลุกมันมุบมับอะฮะ
เอออ่ะผมว่าไปแต่งก่อนดีกว่า
อ่าได้ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวให้หญิงแย้ไปลอง
ถ้าไม่แต่งเนี่ยไม่รู้ นะครับ
ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่ต้อง
เดี๋ยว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 
ข้างในห้องนะฮะ
เด็กๆเด็กๆดูเยอะ
ยังไม่ได้ทำงาน
เอาเหรอ
เอาเอาเงี้
เด็กๆดูเยอะอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยอย่างเงี้ย
ครับผม เอาละฮะตอนนี้เรามาลุ้นดีกว่า
ครับ
อ่ะ
นะว่าไอ้ที่เราเลือกให้เด็ก
อยากดูมาก
ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อยากดูมาก
ดูเลยดีกว่าครับ
โอ
สาวร็อกของเราค่ะ
นี
้
เอ่้ย
ผมว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่นะ
อะไรอะพี่
ขาดความสวย
อะไรฮะ
มันไม่ไม่ใช่คือผมว่าแบบหน้าดูหวานไปหน่อย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ดูไม่ร็อกดูไม่ร็อก
เอาพวกขี้เถ้าทาหน้าสิครับพี่มันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ก็ดีนะผมว่าโอเค
เดี๋ยว อันนั้นดำไป
นี่คือทามาแล้วเหรอฮะ
ครับ
นั้นดำไป
โอ๊ยแรงไม่ทำมาแล้ว
ค่ะ
นี่ทามาแล้วไง
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทา
ไม่ทา
ทำไม
สี
ล้มล้ม
อ๋อล้ม
เป็นแต่กำเนิด
ล้ม ล้มล้มลงไปโดนถ่านร้อน
เพราะว่า
อ๋อ
เออเพราะว่าโดนโดนยัดปากมาโอ้ย
ไอ้ไม่ใช่
อ๋อ
ขี้เถ้า
เทป
นั่นขี้เถ้า
โอ้ย
เทปนี้นอกจากฉันจะไม่ได้เล่นใครแล้วฉันโดนเล่นอยู่คนเดียวจริงๆ
ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วก็ก็
ดีครับ
เออโอเคแหละโอเคครับ
น่ารักดีน่ารักดีไม่ไม่เคย
ขอบคุณ กับ
หมายถึงหญิงแย้ฮะหญิงแย้
ขอบคุณ
ไม่เคยเห็นหญิงแย้ลุคนี้นะปกติเราจะเห็นแต่
ใช่
จริง
ใช่
หวาน
ไม่เคยไม่เคยจริงๆแต่ว่า
ใช่
ๆใช่
หน้ามันยังขาดอย่างที่พี่รุธบอกจริงอะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยแบบสีปากมั้งอาจจะแบบ
สีปาก
เออ
ใช่
อาจจะแบบดูแบบหวานไปนิ้ดนึง
อะไรอย่างงี
สงสัยต้องถึงเวลาแล้วที่พี่รุธจะ
ครับ
ครับ
ต้องเติมปากให้แย
อ๋อ
้
ครับ
นะคะอ่ะฝากเติมปากแย้ให้เต็มหน่อยนะคะ
เอาละ ขอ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 ขี้เถ้าด้วยฮะ
พี่เท่าค่ะ
ไม่ใช
เอา
่
เอามายัดค่ะ
ก็ขี้เถ้าไม่ใช่เหรอ
โกรธอ่ะ
โหดไป
ต้องเติมสีดำใช่ไหมคะพี่
โหดไปโหดไป
เออสีดำ
อ่ะน้องน้องขอหัวม้าค่ะ
มาค่ะดินสอหัวมา
หัวม้าเลยเหรอ
หัวม้า
เ
ผมเติมเห
อ่
ออ
รอ
า
ใช่
ตายแล้ว
พี่รุธทาฟันพี่ทาฟันหนู
มันต้องมีเซอร์ไพรส์
ลองดูลองดู
พูดเลยว่าทาฟัน
โอ้ยมา
เอางี้รุดก่อนทาเนี่ยให้มือนิ่งเนี่ยต้องกั้นหายใจก่อน
เออ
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 อ่าถามว่ากั้นหายใจอ่ะเพราะว่ามือนิ่งเหรอไม่ใช่ปากเหม็นบางทีเดี๋ยว
แล้วไงต่อ
กลัวแย้เดี๋ยวขมเดี๋ยวเดี๋ยวแย้ขม
โอ้ย
พี่รุธคะมาเลยค่ะ
คอ
พี่แย้ปากสั่นงึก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 เลยพี่
นี่ปากสั่นที่หนาวอะฮะ
อืม อืม
ดูสิแป๊บเดียวฟันออกปากเลยพอยที่นี่เปิดแอร์
ปวดฉี่
เฮ้ย
อยู่
ไม่ใช่
พูดมาก
นั่นเหยินนี่มันเหยิน
อ๋อฟันเหยินอ๋อฟันเหยินฟันเหยิน
พูดมากจังเลย
อ่ะ
นี่สงสัยสักเก้ายอดไปแน่เลยเนี่ย
ทำไมฮะ
ฟันไม่เข้าครับผมฟันออกตลอด
โอ๊ยพอแล้ว
เฮ้ยพี่อย่างนี้ก็สวยนะ กำกำดีอ่ะ
เออ
อืม จะบอกนิดนึงว่าใครที่อยากจะเป็นสาวชาวร็อกนะคะบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าร็อกเต็มสูบอย่างเช่น
อ่า
อืม
ใต้ตาดำเขียนหน้าตอบอะไรขนาดนั้นก็ได้จริงๆเราแค่หาลิปสติกที่มันเหมาะสมกับความเป็นชาวร็อกมาเติมแต่งแต้มเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืม
ใช่แล
ก็จะทำให้เราได้เป็นชาวร็อกด้วยแล้วก็สวย
้ว
ครับ
ด้วย
ที่ผมว่าแต่งนี้ก็ดีนะ
ใช
ใช่
่
คือดูดูดู
ฮะน่ารักไปอีกแบบ
dark ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
นะอาจจะเข้ากับตัวจริงได้มากกว่าเดิม
โอ้ย
อันนี้เป็นคำด่านะคะท่าน
เอาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเข้ากับความแบบลุยๆไงเพราะปกติเป็นแบบเป็นผู้หญิงลุยๆจะจะไม่เหมาะกับแบบแต่ง
อ่า ใช
พูดเลยว่ามีนัยยะท่านผู้
ตัวหวาน่เท่าไหร่
ค่ะ
เออ
ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้สัมผัสอะไรโดยตรงอย่างพี่ๆทั้งสามคนนะ
ครับ แล้วฮะ
ใช่ครับ
คะแต่ พวกเราได้รู้สึกและรู้แท้แน่จริงเกี่ยวกับ
ว่า
ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ใช่ใช่
ว่า
เลอค่ามากค่ะอ่ะ
นี่แหละ
ใช่อ๋อ
เข้าเบรกต่อไปได้เลยนะคะ
ครับ
เอ่อตอนนี้เราก็เสร็จแล้วสำหรับภารกิจแรกของพี่รุธของ
ครับ
ครับผม
เราต่อไปยังเหลืออีกสองหนุ่มก็รู้สึกเฉยๆแล้วนะตอนนี้ก็
อ๋อเหรออ้าวจริงเหรอทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หมดอารมณ์แล้ว
เดี๋ยวก่อนไอ้หล่อๆไปแล้วไอ้ไอ้สองตัวนี้เป็นความสามารถนะ
อ่า
อ่า
ขายความสามารถไม่ได้ขายเรือนร่างนะบอกนี้เลยนะ
อ่า
โอ้โห
เทปแรกอ่ะดูอะไรสวยๆงามไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเทปต่อไปดูตลกนี่ตลก
เออ เออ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 
ตลกเออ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 
อ่ะอ่ะงั้นเตรียมตัวพบกับช่วงหน้ารายการแฟชั่นบันลือโลก
ค่ะ แฟชั่นบันลือโลกห้า
เดี๋ยวนะเราต้องพร้อมพร้อมโพสนะห้าสี่สามสองเราโพสหนึ่งครั้งนะคะ
อะ เอาเหรอ
ครับ
โอเค
ห้าสี่สามสองโพส
ห้าสี่สามสอง
อืม เออ
เออ
โอ้ยล้มล้มโอ้ยโอ้ย
อ่ะโอ๊ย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 
ล้ม
ล้มจริงด้วยนะเนี่ย
ภารกิจที่สองของเราให้คุณโอ๊ต lowfat นะคะ makeover คุณพลอย
ครับ
lowfat กลายเป็นเมโทรไก
เออ
เมโทร
กาย
กาย
เก
นะฮะ
กายฮะกาย
ปิดย้วย
ไม่ใช่เกย์นะฮะ
กายกายกายฮะ
เมโทรไก
ค่ะ
อ่ะ
อ่า